คุณผู้ชมครับอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนถูกจับตามองทุกปีด้วยความที่จีนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกขณะที่มาตรการโควิดเป็นศูนย์ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยหลักทำให้จีนยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่นะครับแต่เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีนก็มองว่าสัญญาณบวกอยู่ไม่ไกล
รัฐบาลจีนตั้งเป้าหมายอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในปีนี้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่สถานการณ์จริงแตกต่างจากที่คาดการณ์จนถึงขณะนี้ธนาคารขนาดใหญ่หลายแห่งในจีนเริ่มเห็นแนวโน้มว่าอัตราการเติบโตอาจจะไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ การคงมาตรการโควิดเป็นศูนย์ที่ต้องปิดหลายเมืองส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ขณะที่ปัญหาในวงการอสังหาริมทรัพย์ซ้ำเติมให้ภาพรวมดูย่ำแย่มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีนประเมินว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นปีที่จีนเผชิญวิกฤตซ้ำซ้อนต่อเนื่อง
ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นปีพิเศษนะ ที่จีนเผชิญกับหลากหลายวิกฤต นะตลอดปีที่ผ่านมานะครับเราเห็น สิ่งที่จีนไม่ได้คาดฝันไม่ได้นึก ว่ามันจะเกิดขึ้นนะก็เกิดขึ้นในปีนี้นะพรั่งพรูออกมานะครับ ต้นปีนะจะจัดโอลิมปิกนะฤดูหนาวที่ปักกิ่งก็คิดว่าโอ้จะประสบความสำเร็จจะเปิดตัวหยวนดิจิตอลอ้าวก็มีโควิดระลอกใหม่โผล่ขึ้นมาท้ายที่สุดก็ต้องไปทำระบบปิด ไม่สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปได้แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวจีนจะไปชมกีฬาการแข่งขันนะครับก็ให้ลดให้จำกัดจำนวนนะอันนี้ก็เลยทำให้โอกาสในการได้รับประโยชน์จากมิติเชิงเศรษฐกิจน้อยไป พอหลังจากนั้นเนี่ยเจอลูกใหญ่เข้าไปวิกฤตลูกใหญ่นะเรานึกถึง โดยเฉพาะยิ่งเซี่ยงไฮ้นะ เจอ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด นะครับระลอกใหญ่ยาวนานสองเดือน นะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในในเซี่ยงไฮ้ นะครับก็เล่นเอาเศรษฐกิจจีนเพราะว่าเฉพาะเซี่ยงไฮ้เนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของจีนเข้าไปละ นะครับหยุดตั้งสองเดือนมันก็กระทบกับภาพใหญ่ค่อนข้างมาก แล้วในห้วงเวลานั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้เมืองเดียว ช่วงนั้นปาเข้าไปกว่าสามสิบเมือง นะครับที่ผุดลุกผุดนั่งนะแก้ไขปัญหาวิกฤตแม้ว่าจะไม่ได้โดนล็อกดาวน์ขนาดทั้งเมืองแต่ในหลายๆพื้นที่หลายๆส่วนเนี่ย นะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะมินิล็อกดาวน์เนี่ย ก็ส่งผลกระทบไปถึงมิติด้านการผลิตการเคลื่อนย้ายของสินค้าหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายของคน นะครับการจับจ่ายใช้สอยก็เลยพลอยชะลอตัวไป มาช่วงหลังเนี่ยจีนไปเผชิญกับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ผุดขึ้นมาใหม่ นะครับ กดดันเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนกับวัฏจักรที่มาเป็นระลอกพอโควิดนะครับทำท่าจะ ลุกลามมันก็ทำให้เศรษฐกิจมันชะลอนะครับปัญหาการจ้างงานโผล่มันก็เลยเลยต่อไปนะทำให้ผู้คนจำนวนมากนะครับไม่มั่นใจในทิศทางเศรษฐกิจไม่มั่นใจในราคาอสังหาริมทรัพย์เลยบอกเออขอขอขอดึงไว้ก่อนไม่ค่อยอยากจะผ่อน ผ่อนดาวต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่สัญญาณบวกเริ่มปรากฏในภาพรวมเศรษฐกิจของจีน เมื่อสื่อภาครัฐรายงานว่า คาดว่าอัตราการเจริญเติบโตน่าจะกระเตื้องขึ้น เมื่อเทียบกับ สาม เดือนที่แล้ว และพบว่าความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์เริ่มฟื้นตัว ขณะที่การเคลื่อนย้ายและการเดินทางของคนทั้งในและนอกประเทศจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มาก
การเดินทางในส่วนของต่างประเทศ จริงๆแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีสัญญาณเชิงบวกเกิดขึ้น นะครับ จากจากจีนในหลายส่วนอันแรกเลยเขาเริ่มเปิดให้ ต้องบอกว่า ผู้ที่เดินทางนอกจีนแผ่นดินใหญ่นะ ก็คือ กรณีนี้ก็คือมาเก๊า นะครับคนมาเก๊าเดินทางเข้าไป นะครับที่หัวเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้เขาทดลองถึงเซี่ยงไฮ้เลยนะ นะครับโดยไม่ต้องกักตัว นี่ก็เป็นสัญญาณเชิงบวกที่เกิดขึ้น เราเห็น สถานทูตนะก็โดยรัฐบาลจีนเนี่ยก็ส่งสัญญาณให้สถานทูตจีนที่อยู่ในต่างประเทศสามสิบแห่งทั่วโลก นะครับเริ่มผ่อนคลายมาตรการให้นักเรียนนักศึกษา ของประเทศต่างๆเหล่านั้นยื่นขอวีซ่าในการเดินทางกลับ ไปศึกษาต่อที่จีนได้ นี่ก็เป็นสัญญาณเชิงบวก นะเราเห็น การอนุมัติ นะครับยาและวัคซีน นะ ยานี่ในที่นี้พวกวัคซีนพวกนี้ก็แบบเป็นพวก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะนะเป็นตัวใหม่ที่เขาผลิตเอง แล้วก็มีวัคซีนแบบสูดดมผมไม่แน่ใจพวกเราจะได้ยินข่าวไหม นะครับก็เป็นวัคซีนตัวใหม่ที่ออกมาเพิ่มความสะดวก ให้กับประชาชน ผมว่าอันนี้เป็นมิติเชิงบวกที่จะสร้างความมั่นใจ นะครับเตรียมความพร้อมให้จีน หรือแม้กระทั่งการเพิ่มจำนวนเที่ยวบิน
所在的这家三亚海旅免税城，它是位于三亚市区的。
ที่ประเทศจีนเนี่ย อย่างกรณีกับไทยเนี่ย
免税城通过与七百多家国际品牌合作，
สมัยก่อนเรามีสัปดาห์หนึ่งประมาณสามเที่ยว จีนก็ขอทำหนังสือขอเพิ่มจำนวนเที่ยวบินมา
不间断多国推出新品首发、互动体验、专属礼遇等活动。
เป็นสัปดาห์ละสิบห้าเที่ยว และผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีการคลายล็อก
海南免税品牌、品种、价格国际三同步。
เพราะฉะนั้นถ้าจีนเขาปลดล็อกในหัวกับกลุ่มคนไหนอย่างเช่นเราคุยเมื่อสักครู่นี้นักเรียนนักศึกษา นะครับเดี๋ยวต่อไปอาจจะขยายไปยังกลุ่มอื่นๆ นะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะไปจนถึง ว่าง่ายนักท่องเที่ยวประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งอาจจะเดินทางเข้าไปได้นะโดยกักตัวน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงอาจจะไม่ต้องมีการกักตัวเลย แต่โดยส่วนตัวผมยังคิดว่า มาตรการต่างๆเหล่านี้จะออกมาเนี่ยผมคิดว่าอย่างเร็วนะจะต้องผ่านพ้นช่วงการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ จีนก่อน
我们要深入学习领会，
การประชุมใหญ่สมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่
认真贯彻落实
ยี่สิบ
社会主义伟大旗帜。
จะมีขึ้นในวันที่สิบหก ตุลาคม การประชุมจะบ่งบอกแนวโน้มการเมืองและเศรษฐกิจของจีนอย่างมีนัยยะสำคัญ